สวัสดีครับนี่แล้วก็อยู่กับเกมฟีฟ่ากับการเปิดกล่องแล้วก็อยู่กับคุณพีแต่ไม่เสียง robot นะครับขอเสียงคุณพีแต่ไม่เสียง robot หน่อย
<laughs> โลโลเทเทสโย
<laughs> มาแล้วโอเค
ไม่ robot ละ
วันนี้นะครับเราก็จะมาเปิดกล่องที่ฮิตที่สุดกันในตอนนี้เลยก็ว่าได้ฮิตหรือเปล่าวะ นั่นก็คือกล่องทอง07นั่นเอง อันนี้นะครับเราก็ได้เติมไป500แต่ว่ามันอยู่ดีก็มันก็แถมมาให้แล้วก็ ที่เหลือเศษแล้วก็เอาไป
อ๋ออันนี้มัน เพิ่ม30%ไง
ใช่เพิ่ม 30% แม่งเอาใจนัก
เออ
พวกคนเติมจริงเลยแล้วก็กดซื้อไปเลย ป้าบ20กล่องนะครับ
เอ้ยมีเงินเหลือปะวะ
มีเงินเหลือ เอากล่องม่วงไหม
เอาดิเออแถมแถม
เอาวะ กล่องม่วง
โอ้ อีกนิดเดียวเอง
ไม่โอ้ยนิดเดียวเองส้นตีนไม่ให้กู
อีก76
ต้อง 2,000 แคสนะครับ เอาอีกอันหนึ่ง เอ๊ะ
ซื้อกล่องทองเออดีมาก
เอากล่องม่วงกล่องม่วงกล่องม่วง
กล่องม่วง
นะครับ ปั๊บ ปั๊บเรียบร้อยแล้วก็อุ้ยตรงนี้ไม่ใช่ดิ ตอนนี้ครับ
ซื้อกุญแจ
เงินผมเหลืออยู่ 56,000 EP เอาไปซื้อโดหมดแล้วนะครับ แล้วก็ เอ้า
ไม่มีกล่อง
ไม่มีกล่องกูจะ <laughs> เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ซื้อกล่องซื้อกล่อง
ตกใจ
อืม เอ้ยทำไมได้ตัวเนี้ย
เก่งไง
ทำอะไรมาวะ
กูก็เปิดไปเรื่อย เมื่อกี้เท่าไหร่นะ20กล่องเหรอ
อ่า
ก็ซื้อ บอกเลยนะครับว่ากล่องแดงนี่ทำหาเหวอะไรไม่ได้เลย
part ที่แล้ว
ใช่ part ที่แล้วก็คงจะเห็นกันแล้วก็เมื่อกี้กล่องม่วงใช่ไหม
กล่องม่วง
เท่าไหร่เมื่อกี้
กี่กล่องวะ ซื้อไปห้าไป
ช่างไม่ซื้อมา10นั่นแหละ
ตังค์เหลือ
ตังเหลือเดี๋ยวก็ได้ตังค์ไงพอดีมีโชค เอาเปิดกล่องทองก่อนแล้วกันมา โอเคแล้วตอนนี้จะเปิดรัวๆเลยนะครับ1 2ไป อันแรกมันมานั่นก็คือ โอ้โหวันแรกมาก็ดีเลย
อุ้ย คือถ้า200นี่มีลุ้นนั่นเนี่ย
ท็อป200มาอันหนึ่ง
อืมสะสม
การ์ดสุ่ม EP 3,000 ถึงเท่าไหร่วะ20 ล้านเหรอ
20 ล้าน
มาอีกกันแล้ว
โอ้โห
ท็อป 200นะครับ
เออตอนนี้โชคดีมาดีมาดี
จากปี 2007 <laughs>
ตัวจำลองดี
ตั๋วจำลอง ก็ดีนะครับตั๋วจำลองก็เอาไปเวลนักเตะก็ได้
แมตรีวอร์ด
แมตช์ reward ก็ใช้ได้อยู่นี่คือการปลอบใจตัวเอง
โอ้ 100,000แล้วได้มา100,000แล้ว
<sighs> อ๋อ อันน่า
โอ้ โห
ไม่ธรรมดาจริงๆคนคนนี้
มา10โอ้โห
<laughs> โอ้ยมาอีกแล้ว
เฮ้ย <laughs> โอ้โหพีเตอร์
เอามาอีกอันดิโอ้โห
โอ้ย
200,000แล้วนะครับมา
เบรกก่อนมันบอกว่าโอ้ย
เอาไม่ใช่ 200,000นี่หว่านี่มันการ์ดสุ่ม
เดี๋ยว นะครับสุ่ม20 ล้าน โหดวงมาว่ะ
ยังเหลืออีก10กล่องอ่ะมาอีกแล้ว2 top 2007เอ้ยไม่ใช่ดิ top 200ปี2007ลิ้นพันกันแล้วเนี่ย
โอ้โห เออ
ตื่นเต้นตื่นเต้นจะได้ของดีๆไง
200,000ได้200,000แล้ว โอ้ทำไม ท็อปห้า
มาอีกแล้วนะครับก็ใช้ได้อยู่
ว่าพอเหอะมึง
ฮะยังไม่พอ
<laughs> ว่ามึงได้
มาอีกแล้ว top 50จากปี2007นะครับ
โหอึ้งว่ะ
อันนี้คืออะไร การ์ดสุ่ม EP ยังเหลือเรายังเหลือกล่องม่วงอีกกี่กล่องนะ8กล่องนะ
เออ เต้ยนี่มัน <laughs> top 53ใบ
3ใบเอง ตอนแรกตั้งหวังว่าจะได้สัก5ใบเนี่ย
โอ้โห 5ใบ กูว่ามึงคุ้มแล้วแหละ 2ใบเนี้ย
คงหมดหวังแล้วแหละ
match reward มาเลย2อัน
<laughs> โอ้อีกใบหนึ่งใบสุดท้ายนะครับ
ปึ๊บ2,700บวก5
ตกใจแหละบอกเลย
โอ้ปัดสุ่มปัดสุ่ม
<laughs> โอเค
ไอ้ของม่วง
โอ้โหตั้ง30อันเลยนะ โอเคไปกล่องม่วงนะครับ
โอ้30อัน เดี๋ยวเปิดท้ายคลิป
กล่องม่วงป้าบ
ไปเลย
8กล่องนะครับก็จะได้ตัวอะไรบ้าง ท็อป300มาแล้วใบหนึ่ง
โอ้โหครบว่ะ ครบบอกเลยว่าครบ300 250
ยังเหลือ top 10กับ
เหลือ
top 1เนี่ย
เออ top 10กับ top 1
เราเล่นมันคงไม่ได้หรอก โอ้โห top 300มาอีกแล้ว
มัน
ว่าเนี่ยมีตังค์เหลือใช้เลยบอกเลย
โอ้โห
ถ้าเกิดมันไม่ได้ตัวเหี้ย
ว่า <laughs> มันแล้วแต่ดวงว่ะสมมติเราเติม700แต่เติม500อันนี้เต้ยคุ้มนะ
ใช่ใช่คุ้มคุ้มคุ้ม
เออเต้ยคุ้มเต้ยคุ้ม500
คุ้มมากด้วยประเด็นแต่ถ้าเกิดเปิดได้ตัว
<laughs> แล้ว โอ้โห เดี๋ยวต้องไปลุ้นการเปิดตัวอีกทีหนึ่ง
ใช่ใช่ถ้าเกิดเปิดได้แบบ อย่าง part แรกเนี่ยชีวงชีวูงี้พ่อมาร์คซักเกอร์เบิร์กเนี่ยจบเลยเนี่ย
ไม่คือ top 50เว้ยมันอยู่ที่ top 50 ว่าจะได้
โอ้ยมาแล้ว top 108
เฮ้ย
มาสุดอันสุดท้ายพอดีเลยครับ top 100
ว่าเก่งใช้ได้
อ่ะยังเหลือกล่องเงินอยู่
เงิน <laughs> เปิด
<laughs> เปิดไปเลย
10 ล้านฮะ20 ล้าน20 ล้านพอดี
10 ล้านนี่กรีดด้านบ้านบอกเลย <laughs> แมตช์ reward แล้วก็อีกอันนึงแมตช์รีบาร์ ไปลุ้นนัก อ๋อยังเหลือ
ไม่เหลือแล้ว
อะไรวะ ตังพอโอ้ยตังไม่พอช่างมัน
ไม่บอก
โอเค
เปิดการ์ด
โอ้โห มีตอนนี้นะครับ top 50มีอยู่3ใบ top 100มี1ใบ top 200มี4แล้วก็ top 300 มี3 ใบ
เปิดเรียงเลย300ก่อนเลย
300เลยใช่ไหม
อ่า
เปิดทีละตัวนะ ไม่เอาเหมือน
ทีตัวดิ
part ที่แล้วนะ เอาไป พึบ <laughs> หน่อย
โอ้ย
ปึ๊บ
top 300รู้ดีกันอยู่
เฟอร์นันเดสเหรอ
โอ้ตัวนี้ไม่รู้จักว่ะ
จากทีมอะไรก็ไม่รู้เนี่ย อีกตัวหนึ่ง ปึ๊บ
โอ้โห
ไม่ได้
หลักแสนไม่โผล่มาเลย
ใจเริ่มไปเลย
ใจเริ่มไป
<laughs> top 200นะครับมา
200 4ใบเหรอ
มันต้องได้ตัวดีๆมึงแหละมึงเชื่อกูดิ
เอ้ยลีลา
มา
แสนมาแล้ว
เกินแสนมาแล้วไม่รู้ตัวอะไร ไป โอ้โห
โอ้โห กอนซาเลส เฮ้ยเริ่มไม่เข้าท่าแล้ว
ไป โจควิน
โอ้โหเจ้ากิน
ไป มิเกล
เกล
ถ้าทางวันนี้คงไม่มีตังค์ใช้
เอ้ย ถ้าเปิดต่ออีกนี่ไม่ได้หลักล้านนี่
top 100 top 100มีใบเดียวขอเหอะมาเลยเอาไม้ให้กูเลย
เขาขายเจ๊งแล้วนะ
เนี่ยกดยำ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 ที่โรนัลโยไป มิเกล
เอ้าบวกครับ
มึงเอาออกมาเดี๋ยวกูตีบวกแม่งเลย
เออ <laughs> ต้องงี้สิ ไอ้3ใบ ขอ
เนี่ย3ใบเนี่ยขอตัวดีๆเหอะ
เฮ้ยลองเลื่อนดูดิมี
ตอตติ
โอ้โหเจ็ดแน่เอ้ยเดี๋ยวเลื่อนดูดิตัวสุดท้ายคือตัวอะไร
07 ไอ้สัส อีก
ไลออนคิงโอเคเปิดเลย
ใจสั่นๆอยู่เนี่ย โอ้ยเทอรี่
เฮ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ตัวสุดท้ายนะครับตัวสุดท้ายเปิดไปแล้ว
ไม่ใช่
โอ้โห
โอ้โหซินติโอ้โห
ตัวอะไรวะซึนาติ
ท้ายๆเลยเนี่ย เฮ้ยถือดียังดี
ก็ยังดีว่ามีเทอรี่แต่ว่าที่เหลือก็
ได้นี่มา
<laughs> ตามสภาพ
ไปบวกมิเกลเลย
ผมไม่เกลเลยเหรอ
หรือว่าเปิดเงินก่อน เปิดเงินสับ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 ไป
ไหนๆดวงก็ไม่ดีแล้วบวกให้แม่ง แตกๆเลย มามิเกลสัตว์มึงออกมาให้กูนักใช่ไหมฮะ ออกมานักใช่ไหมกูบอกว่าโรนัลดินโญ่โรนัลดินโญ่บอกว่าไม่เอามิเกลฮะ ปึ๊บ <laughs> ทุเรศชิบหายเลย
โอ้ my god ทำได้ไงวะเต้ย <laughs> เปิดเงิน โอ้ย <laughs>
ก็ตามระเบียบนะครับ500ก็ เจ๊ง
ดูว่ากลางกลาง กลางกลางเครือข่ายเจ๊ง
<laughs> กูว่า ไม่กลางนะกูว่าเจ๊งเลยนะ
เออ500ได้ เจอละเอ้ย
แต่มีเทอร์รี่ก็ใช้ได้อยู่
ใช้ไหม
หืม
ใช้ไหม
นั่นน่ะเดี๋ยวใช้ไหม อ้าวเงียบสงสัยไม่ใช้
ดู status มันก่อน
เดี๋ยวไว้ดูหลังใหม่ขอเปิดตังค์ก่อนเผื่อจะได้แบบ200 ล้านอะไรเงี้ย
อืมสามใบอะ
เออ
โอ้ย200 ล้านแล้วเต้ย
วันนี้แหละเราจะต้องรวยให้ได้
200 ล้านคุณจะซื้อตัวอะไรเป็นตัวแรกครับ
<laughs> กูจะซื้อ โรนัลดินโญ่ก่อนเลยกูอยากได้มานานแล้ว
เอาบวกอะไรครับ
บวก5ไอสัตว์ พอไหมเนี่ย
<laughs> มี
ไม่มีขาย ไม่เป็นไรซื้อตีบวกเองแม่งเลย
โอ้โหเมื่อกี้ผมมีเกลแหกอยู่เลย
เออเมื่อกี้ยังบอกไม่เกลียวแหกกูเลย โอ้โห 3,000มึงก็ให้ 3,000มาจริงๆเนาะ
ทำไม ทำไมถึงแหกผมไม่เข้าใจ
ก็มันแหกไง รู้งี้คุณน่าจะเอาไปขายตาม step เลยครับ ว่าอยากรวยค้าขายอยากชิบหายตีบวก
ยอด นี่ก็ลุ้นตังไป
เออถ้าเกิดแม่งได้สัก20 ล้านนี่ ก็คงจะดี
หลักแสนมาก่อนเต้ย หลักแสนยังไม่มาเลย
หลักแสนยังไม่ได้เลย
มาแต่หลักหมื่น
มาจากหมื่น ไม้กูสักแบบ9 ล้านอะไรอย่างงี้ได้ไหมเนี่ย
คือเคยเปิดการ์ดสุ่มเนี่ยได้เยอะสุด800,000เอง
โอ้โหกูเปิดสุ่มได้เยอะสุดนี่แค่600,000นี่ก็เยอะแล้วนะ
ได้ทีเดียว800,000
แล้ว
ยอด
เราก็ไม่ได้กันเลย
ใช่ใบเดียว800,000ใบสุดท้ายด้วยประเด็นอ่ะ
เหมือนกับเอาตังค์มาเผาไงไม่รู้500กูบินไปแล้ว
นี่ให้เขากอคลิปไปไหม
ไม่ต้อง
ลุ้นนะเผื่อมีช็อตแบบ ตกใจ
20 ล้านอะไรเงี้ย
0 0 0 0 0
เออแบบ0 0 0 0 0 0 2ก็ โอ้ยไม่มีเกิน20,000เลยเหรอวะ
มี 21,000
โอ้อันนั้นมันอยู่ในเครือ20,000เหมือนกันแหละ ที่เศร้าใจเนี่ย
6ใบสุดท้าย
6ใบสุดท้ายนะครับ เอาล่ะ 5 4
<laughs> อุ้ยเต้ยซีดร้าน
ไอ้บ้ายัง 3
เฮ้ยเลขสวยนะ
2 1
285
0เอาสุดท้ายครับมาแล้ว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  3,000
เกินมา348เหลืออะไร
ไม่เหลือแล้ว
<laughs>
หมดสิ้นเนื้อประดาตัว โอเคนะครับ
ขาย โอเคจบ
เดี๋ยวไว้ขายก็สำหรับวันนี้ก็ตามระเบียบนะครับเจ๊งไปตามเคย ก็ ไม่มีอะไรฝากแล้ว
ตอนเปิดกล่องตอนแรกนี่โห
ตอนแรกนี่ดวงอย่างฟูเลย
มาดีเลย เออ
53ใบโอ้โหตอนแรกดีใจชิบหายโรนัลโญ่มาแล้วในหัวกู โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับเจ๊งเจ๊งเจ๊ง
จริง